กราบสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนจ้าพี่น้องจ้า
ตัว
มื้อนี้มากิน
อื
ต้มไก่จ้าพี่น้อง
มเบ
ต้มไก่บ้านไส่ไบมะขามอ่อนจ้าพี่น้องจ้า นี่ ปรุงมาใหม่ๆห่อนทวนๆเลยจ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง โอ้ยน้องพอด น้องพอดก็สด อันนี้ อัน แจ่วเด้อจ้าพี่น้องแจ่วจ้ำเนาะ พูดลูกชายกะ ลูกชายสด แซ่บบ่ลูก น้องพอด <laughs> หิวแห้งบ่ลูก
บูแน่
อืมหิวแห้งเพิ่นว่า มาเด้อจ้าพี่น้องมากินต้ม ไก่นำกันจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้าข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวจ้าเต็มติ๊บ มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องจ้า ขอบขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ที่เขามารับชมคลิปเด้อจ้าพี่น้องจ้าออนก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆจ้า
ยี่เบา
ไปหาสาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเลยจ้าพี่น้องจ้าช่วงนี้ก็ บ่ค่อยสบายปานใด <laughs> เสียงก็ยังบ่ทันอันนี้ปานใดซ้ำจ้าพี่น้องจ้า แต่ก็ขอบคุณ
เอา
ทุกกำลังใจเนาะจ้าพี่น้อง ออนก็ขอบคุณหลายๆเนาะ มากินต้มไก่นำกันจ้าพี่น้องจ้านี่แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆน้องพอดเรียกป้าลุงมากินข้าวด้วยสิ
แบบ อูเบา
อืมมากินข้าวเลย แซ่บๆเลยว่าจังได
เจ็บแบบ
อืมแซ่บบ่
เจ็บบ่
อืมนี่จ้าพี่น้องจ้า ต้มไก่บ้านไส่ไบมะขามอ่อนแซ่บๆจ้าพี่น้อง
อืม
สำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องขอบบุญขอบคุณในหลายๆที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้จ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายน้องพอดบ๊ายบายลูก บาย